ฮัลโหล
Hello my friend.
ฮัลโหลวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกิน
อะไร
ข้าว
คิตตี้ขี้เมา
เออพาไปกินข้าวร้านไข่
เห็นว่าเขาร้อยเลยราเตรียมแล้วรอเบียร์สองคนนี้เลย
เออเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้าน
มาเลยไปเลย เขาไม่เชื่อเลยไปก็ติด
เอาแอคถาหนึ่งสองสาม
ไม่ได้มาติดสติ๊กเกอร์อะไรเลย
แอคทำหนึ่งสองสาม <laughs> ไปเดี๋ยวจะพา
ไปเดี๋ยวพาไปกินกัน
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวไปกินเมนูเด็ดๆของร้าน
เออน้องน้อยดิ
วันนี้กินสองเมนูพอกินไม่หมด โอเคไหมตามมาเลยจ้า
เดี๋ยวน้องน้อยเยอะเบี้ย
ข้าวมาก่อนนี่ นั่งตรงนี้ เยี่ยคนมาก <laughs> นั่งตรงนี้ก็ได้คนมากที่ลำลากูให้คน
เป็นบ้าอะไรมัน
งั้นไปเลยคนโกน
เขา เหล็กกูก็เต็มเยอะเบี้ย
กูก็ขับว่าคือปกติ